พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ
วูดดี้เปลี่ยน ผมกลายเป็นคนชอบ
บ้าฮีช
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะ
หนึ่งแปดสาม
ที่ทำให้การทำ
ยิง เฮอี
เราเรื่องง่าย มากขึ้น อย่างที่ กันดีครับว่า ที่ดูไม่กล้าใช้
เฮ
แบบแน่เพราะอาจมีสารตกค้างและเป็นอันตรายได้
อี
คงดีแน่ๆถ้าใช้
เฮชอี
แบบนี้ที่บ้าน นาบินีนะ
อีเอ
เอนี้ ยาเดียวนะเนปลาวัฒนาสิงหาอ๋อ
อีเอ
ชาวเกมบูดี อาวะหิน สิไง นึกข้าม ยานึกว่า
อี เอ
มันนักมา
มาและเงิน
อ๋อ บ้ากันไปแล้ว
ชียา
นกคนแล้ว ไม่มีดูนี่
ปะยารักงอดีแม่